เออจังว่าข้าวหนึ่งนั้นขันน้ำนอพุทธดี เบิดบุญกรรมที่นาง มีได้กอดทำมาไว้ ผู้ว่าในทรงแจ้งแถลงจากกบนบอกออกจากป่าศาสตร์แล้วก็เลยเว่าตอมพนาง นะบัดนี้เด้อ บัดนี้เด้อ นางที่ในปัดปากคางจากเพียไปเมืองคนบุญกุศลของนางเบิดขันโยไปบ่มีใด ก้าวนั้นพุทธนีไทยจึงขอพรเป็นจากพี่ ขันสิไก่อีเล อีเล น้องขอพรจากอายละสิบขอจงประทาน นะ ที่ขอและได้พระเทศพี่ ฟังดีๆเด้อ
เออว่ามาโลด
ฟังแล้วประทานน้ำพุทธดีเบิดกูขอได้พระพุทธเจ้าข้า
ว่ามาสะก่อนนะแม่ล่ะเนาะ
เออฟังเบิ่งสิฟังได้บ่ ขอหนึ่งนาน ยามน้องไปเกิดกามเมืองมนุษย์ไกลตา ให้เกิดน้ำพระราชาผู้ยศสูงคงฟ้า ศรีวิราชาเจ้าน้ำมาก่อนสันพอขอสองน้อพระเนตรเนื้อให้ใส่เหลื่อมเจียมคำมือ สองตากำให้ดำปอดบริสุทธิ์ประดุจอินแปงเอา อย่าได้มีมองเศร้าข้อสามพาโมเขียวขันธนุยกำเกิงโกงเป็นสีคงน้องให้งามโลน แม่นเดินคนนั้นดอกนาเพียพา นาง เดิน เออจังว่าขอสินาน ให้ได้ ซื้อพุทธดี เคยมีน้ำเถิดคันดังเดิมดาเขาสำหรับข้อที่ห้า ขันนางมี บุตตา ขอให้ได้แม่นใสก่อนเป็นคนใจแก่กาพระราสร้างแต่งแต่บุญ มา ข้อหกนั้นยามขมีลูกน้อยจนท้องแก่ขันยาตึงอย่าได้หนุนเกื้อคนหมู่ประชาเป็นชาวบ้านนะขอเจ็ดนั้นยามข้ามีลูกแล้วนมพนังอย่าได้ย้อน แล้วอย่าได้ลาได้คอน เออ คือดังเสาซ้ำน้อยเสมอดามแม่นดังไม้ ข้อแปดนั้นอันว่าเกษาเส้นให้ดำดีคือเก่าเปรียบดังเท่าอยู่น้ำจะมีแห่งแต่อย่างใด ข้อเก่านั้นยามเมื่อไว้ชราเท่ากายควงเอาให้คือเก่าคำจะได้ น้องเว้าให้ใส่เหลี่ยมแม่นดังไม้ นะ ข้อสิบนั้นขอให้ปัญญาขาโคมคายทั้งฉลาดหญิงนักปราชญ์ในโลกไตให้เลือดแทนแต่พนางนะมีเมตตาต่อข่ายละโปรดหมู่ฝูงสัตว์นี่แหละสิบประการที่นาง ขอตานขอประทานนำเจ้าองค์อินพระเจ้าพี่ สิบประการที่นางขอ จงประทานให้บางให้สมม ดัง ดัง มา โน ดังมโน ดังมโน โอ้ย เดิมนะ จังสันละเสด็จปี ผุสดีขอแล้วสิบขอจำได้บ่พระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้จำได้
ประทานให้ผุสดีเบิดถึงสิบขอในเด้อพระพุทธเจ้าค่ะ
จำได้เบิดสู่ขอลา แต่ให้อ้ายถามอันหนึ่งแน่
ถามหยังพระพุทธเจ้าค่ะ
ตายปุ๊บไปเกิดปั๊บนี่จะเป็นเมียพระราชาโลดวตีขอที่หนึ่ง
กะแม่นตัวพระพุทธเจ้าค่ะบ่อยากยากในเมืองมนุษย์มันยากมันลำบากแม่
เอาไปบ้องสบายเลยบันทอ
เออเป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หม่องมันสำบายจันตัวเสด็จพี่เลือกเอาได้แม่มีบุญก็แต่งเอาตัวนับเสด็จพี่
โอ้เอาจังสีล่ะพุทธดีเอ
เอาจัง้ไดเสด็จพี่
ย พรทิพสิบขอที่น้องนั่งหล่าขอพีพีกะสิให้น้องเบิดสุอันสุแนว
สาธุโอ้ยจังเป็นดีใจ
แต่ว่าเบื้องต้นนี่เอาไปเก้าขอซะก่อน
เอาไปเก้าสักที
เอาไปเก้าซะก่อนบัดลงไปแล้วอีกขอสุดท้ายที่เว้าเรื่องอีกขอหนึ่งที่บอกว่าอยากได้ลูกเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยไปเกิดซะก่อนจังเอา
พระพุทธเจ้าขาก็จะว่าไปลงเกิดเอามีมีลูกรถ <laughs>
<laughs> อย่าว่าลงไปแล้วมีลูกรถเอาไปเกิดซะก่อน
เออสิให้เบิดอยู่บ่ติพุทธเจ้าค่ะ
ให้ ให้เบิดสู่ขอทั้งสิบขอ
โอ้กะจังสั่นพุทธดีกะสิลงไปละกราบทูลลาละพระพุทธเจ้าค่ะ